อยากรู้ไหมครับว่า กาแฟแก้วหนึ่ง ทำยังไงให้มันอร่อย นะครับ มีองค์ประกอบอะไรบ้างที่เราควรที่จะต้องใส่ใจ นะ เท่าที่ผมพอรวบรวมได้นะครับมีอยู่3อย่างครับ ที่จะทำให้กาแฟแก้วหนึ่งเนี่ยที่คุณจะดื่มนะรสชาติดี นะครับเรามาลองดู หลังจากคลิปที่แล้วเนี่ย เราพูดว่า จะขายดีต้องมีอะไรนะครับข้อสุดท้ายคือกาแฟต้องอร่อย ทีนี้ คำว่าอร่อยเนี่ยนะครับ มัน เขียนเหมือนกันนะครับออ่างรอเรือไม้เอกออ่างยอยักษ์ แต่ความรู้สึกอร่อยของแต่ละคนน่ะมันไม่เหมือนกัน นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย มาตรฐานที่จะทำให้กาแฟอร่อยได้ นะฮะ ผมเปรียบเทียบได้เลยนะฮะ ผมให้น้ำหนักสำคัญที่สุดก็คือวัตถุดิบที่ทำกาแฟ ในที่นี้ก็คือวัตถุดิบที่เกี่ยวข้องก็คือเมล็ดกาแฟ เพราะกาแฟเนี่ยนะเมล็ดกาแฟ ถ้าคุณ นะฮะได้เมล็ดกาแฟที่คั่วไว้นานแล้ว กลิ่นอโรมามันหายไปหมดแล้วเนี่ยคุณทำไงก็ไม่อร่อยครับ ฮะ กาแฟมีอายุที่ดีที่สุด นะที่จะคงความอร่อยไว้ได้ แค่ประมาณ21วันนะครับนับจากวันที่คั่ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำให้กาแฟอร่อยได้ คุณต้องหาวิธีที่จะเข้าถึงแหล่งที่จะซื้อเมล็ดกาแฟ ให้ได้เม็ดกาแฟที่คั่วมาใหม่สดเสมอนะครับ แล้วเวลาซื้อก็ไม่จำเป็นต้องซื้อจำนวนมากเพื่อที่จะเอาส่วนลด นะฮะ ซื้อในครอบที่สามารถใช้หมดได้ภายใน3อาทิตย์ จะดีที่สุดเลย นะฮะ นี่คือความสดใหม่ของเม็ดกาแฟมันจะเป็นตัวบังคับเลย ว่าคุณจะต้องนะหาแหล่ง นะ ที่ใหม่คั่วใหม่สด แต่เม็ดกาแฟแต่ละชนิดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอาราบิก้านะฮะ โรบัสต้า หรือว่ากาแฟอาราบิก้าจากเขตพื้นที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นของไทยเอง นะฮะหรือบราซิลโคลัมเบียเคนยาเอธิโอเปียกัวเตมาลาอะไรอย่างเงี้ย แต่ละอย่างแต่ละที่เนี่ย มันก็จะมี character ที่แตกต่างกันออกไปอีก นะฮะ นั่นแหละครับคือสิ่งที่เราจะต้องมา ควบคู่กันกับ คำว่า ความรู้ความเข้าใจของ บาริสต้าที่จะชงกาแฟ อ๋อขอกลับไปนิดหนึ่งนะฮะ วัตถุดิบที่ใช้ นอกจากเม็ดกาแฟเนี่ย นะฮะองค์ประกอบที่อยู่ในแก้วเนี่ย นะคุณบังเอิญเป็นกาแฟเย็นนะครับ ที่จะเป็น ต้องใช้ส่วนผสม นะวัตถุดิบอื่นๆเช่นครีมบ้าง นะนมข้นหวานบ้างอะไรประมาณนี้ ผมฝากเอาไว้เลยครับ อย่าใช้ยี่ห้อที่มันถูก ให้ใช้ยี่ห้อที่มันดี ต้นทุนอาจจะสูงขึ้นมานิดหนึ่ง แต่ มันคุ้มค่าที่ทำให้กาแฟมันอร่อยนะครับ นะฮะ หา นมข้นหวานดีๆ หาครีมที่ดีๆ นะแล้วคุณก็จะมีกาแฟอร่อยแน่นอน แล้วที่บอกว่ามันจะไปพ้องกับความรู้ของบาริสต้าเนี่ย ที่จะต้อง คัดสรรเอาเม็ดกาแฟ character ต่างๆนะครับมา ผสมมา blend กันเพื่อให้ออกมารสชาติที่อร่อยถูกใจคน นะฮะอย่าลืมนะครับว่า โดยธรรมชาติเนี่ย กาแฟอาราบิก้า มันจะมี acidity ที่สูงนะครับแต่ละที่สูงไม่เท่ากัน กาแฟที่คั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้ม acidity ก็จะต่างกัน คั่วอ่อนจะมีความเปรี้ยวเหลืออยู่มาก นะครับกลิ่นก็จะออกมาอีกแบบหนึ่ง คั่วกลางคุณก็จะได้อโรมาที่นวลขึ้น ความเปรี้ยวก็จะลดลงแต่ยังไม่มีความขมที่จะออกมาซึ่งมันจะสะท้อนมาในด้านของกาแฟที่คั่วเข้ม นะคุณจะต้อง เลือกสรรชนิดของเมล็ดกาแฟให้ดี นั่นก็คือเป็นเรื่องของความรู้ของบาริสต้าหรือคนชงกาแฟนี่แหละครับ นะฮะ เห็นไหมฮะวัตถุดิบใหม่สด คนชงกาแฟจะต้องมีความรู้ความเข้าใจว่า จะบดกาแฟให้ละเอียด แค่ไหนถึงจะได้ดึงเอาความเข้มข้นของกาแฟเนี่ยออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด นะฮะ ในขณะเดียวกันถ้าคุณเป็นคอกาแฟที่ต้องการ รสชาติที่อ่อนละมุน จำเป็นไหมที่จะต้องดึงเอาความเข้มข้นของกาแฟที่พีคสุดยอดแล้วก็มาผสมน้ำอันนี้ไม่ใช่ เห็นไหมฮะบาริสต้าจะต้องทำความเข้าใจกับวิธีการชง ต่างๆเหล่านี้ไปด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่ เราจะต้องไปค้นหา อย่างแรกคือคุณจะต้องรู้จักว่า นะฮะ รสชาติของกาแฟแต่ละตัวเนี่ยมันเด่นไปทางด้านไหน นะฮะ ในขณะเดียวกันคุณก็ต้องรู้ว่าความต้องการของรสชาติที่ของลูกค้าคุณเนี่ยออกมาอย่างไง เปิดร้านกาแฟในบ้านเรานะครับในเมืองไทยเราเนี่ย ใน1วันเนี่ย ผมเชื่อได้ว่าตัวเลขเนี่ยยังจะเป็นมาตรฐานต่อเนื่องอยู่ นะฮะ 80% ของคนไทยกินกาแฟเย็นครับ และคนไทยที่กินกาแฟเย็นจะชอบกาแฟเย็นที่สไตล์ เข้มข้นหวานมัน อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่แตกต่างกันไปบ้างก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ไหนนะมีลักษณะกลุ่มคนเป็นยังไง นะฮะ ในมหาวิทยาลัยอาจจะเจอวัยรุ่นกับคนทำงานคนมีอายุ พฤติกรรมการดื่มกาแฟก็ไม่เหมือนกัน ในปัจจุบัน กระแสดื่มกาแฟดำ ใส่น้ำแข็งหรือเราที่เรียกว่าอเมริกาโน่เนี่ย ก็มาแรงมากนะครับ นะการทำอเมริกาโน่สูตรต่างๆ จะมีให้เห็นเยอะแยะไปหมด เอาน้ำเชื่อมแต่งกินโน่นนี่นั่นมา ผสมเพื่อให้เป็น signature cup ของแต่ละที่ อันนี้ผมอยากจะให้ ท่านไปค้นหานะครับ เปิดร้านกาแฟ ท่านต้องมีเอกลักษณ์ ท่านต้องมีเมนูเด็ดประจำตัว ในยุคการแข่งขันสูงนี้ นะฮะเห็นไหมครับว่า กาแฟจะอร่อยเนี่ย นะสองข้อที่ผมพูดมาเนี่ย ผมให้เปอร์เซ็นต์น้ำหนัก ประมาณ 70% เลยนะครับ นะ มากที่สุดความใหม่สดของเม็ดกาแฟ เพราะ ถ้าวัตถุดิบไม่ใหม่สดรับรองว่า คุณจะทำยังไงก็ไม่สามารถดึงเอาความ หอมหวานอร่อยนั้นออกมาได้ นะ ความเข้าใจความรู้ของบาริสต้า นะจะมาประมาณสัก 30% อีก 30% ที่เหลือคืออะไรครับ คือประสิทธิภาพของบรรดาเครื่องชงกาแฟ นะ ซึ่งบรรดาเครื่องชงกาแฟเนี่ย ที่มีอยู่ในท้องตลาด ผมก็อยากจะฝากบอกว่า นะ มันก็จะมีมากมายหลายยี่ห้อนะครับ ให้คุณเลือก นะ บางคนก็ จะมีความเชื่อว่าเครื่องแพงๆสิถึงจะชงกาแฟออกมาได้ดี นะแต่ในส่วนตัวของผมเนี่ยนะ ผมบอกว่า เครื่องที่เป็นระดับ commercial size เนี่ยนะครับ เครื่องในระดับ commercial size ธรรมดาธรรมดาเนี่ย นะ ถ้าคุณจะชงกาแฟเพื่อการค้า แล้วก็เพื่อที่จะตอบสนอง กลุ่มคอกาแฟคนไทย นะไม่ต้องแพงเท่าไหร่ก็สามารถใช้ได้นะครับ นะท่านต้องไปเลือกดูนะแล้วก็ชั่งน้ำหนักตัดสินใจด้วยตัวท่านเอง นะเครื่องในระดับราคา 100,000 120,000 150,000 หรือ 200,000 บาทเนี่ย ทำกาแฟออกมาได้ดีพอสมควรแล้ว นะส่วนถ้าท่านอยากจะมีเงินเหลือจะซื้อตัวละ 7-8 แสนตัวละใกล้ล้าน อันนั้นท่านก็ต้องไปพิจารณาดูเอาว่า มันจะคุ้มค่ากับสิ่งที่ท่านได้ลงทุนไปไหม นะฮะเพราะว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของ นะฮะ แต่ละบุคคลเท่านั้นเอง นะมีทุนมากท่านก็ซื้อไป นะแต่ถ้า ในทางเรื่องของผมบอกว่า นะในระดับมาตรฐานทั่วๆไป ตอบโจทย์ได้แน่นอน นะ ผมค่อนข้างที่จะให้น้ำหนักของเครื่องเนี่ย นะ มาเป็น อันดับสุดท้ายเลย แต่ต้องไม่แย่จนเกินไปนะครับ ต้องไม่แย่จนในระดับที่คุณไม่สามารถแข่งขันกับ คนอื่นๆได้นะฮะต้องมีทั้งความทนทาน ต้องมีทั้งความสม่ำเสมอ นะฮะแล้วก็ นะมีรูปลักษณ์ที่สวยงาม และแน่นอนที่สุดครับ หาอะไรได้ง่ายครับ อย่าหาเครื่องที่หาอะไรยากๆนะครับ ฝากท่านเอาไว้เป็นแง่คิด3ข้อนะฮะสำหรับวันนี้ นะฮะ เดี๋ยวผมจะนำเสนอในโอกาสถัดไปก็เป็นเรื่องของ นะฮะ ปัญหาเทคนิคของบรรดาเครื่องชงกาแฟ เอามาฝากท่านนะครับวันนี้กราบลาไปก่อน ขอบพระคุณที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ